ไปแต่จักรยานนี่แหละ
ค่ะนี่แหละจักรยานคู่ชีพเดินทางกับลูก
อืม
ลูกยางออกจังซี่แหละครับมาตลอด ยางขอจนบ่มีเงินพอบาทผมก็ได้พาลูกยางออกมา ยาง ก็บ่รู้จุดหมายปลายทางครับแต่ก่อนครับผมก็ ท้อแท้แต่ก่อนน่ะแต่เดี๋ยวนี้ ผมมองดูลูกผมสองคนแล้ว ผม พยายามกัดฟันสู้ให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อจะเลี้ยงดูลูกของผมให้ดีที่สุด เท่าชีวิตของผม
ด้วย
อืม
หนูชื่ออะไรคะ ไหนไหนน้องไอซ์น้องไอซ์หันหน้ามาก่อน น้องไอซ์ยกมือขึ้นไหนน้องออ
<laughs> อืม
ก็พูดง่ายๆก็ละหงเหินทำการทำงานไปตั้งแต่อยู่กับเนี้ยกับไปป่าอ้อยแน่ตัดอ้อยแน่นะครับแต่ก่อนนะครับ จนนี่แหละครับจนเขา เมื่อเมื่อกี่เดือนเนี่ยนะครับแค่กี่เดือนที่ว่าเขาตัดสินใจ ผมก็ <laughs> บอกว่าถึงกันครับแก
อืม
ไปเฮ็ดงานหลายที่หลายหม่องครับ
ครับ เออเขา
ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณ เกือบเข้าสองสามเดือนนะครับ
ประมาณสามเดือน
ครับ
แล้วก็จากนั้นก็มาอยู่กับแม่
หมายก็ว่าสิไปชัยภูมิก่อนครับ ไปครับก็บ่รู้ว่าไปฮอดชัยภูมิแล้วก็จักสิจั่งใดแน่ครับผมบ่ทันรู้ชะตาชีวิตเจ้าของกันครับ
ครับ ครับ
ว่าสิไปจั่งใดอีก
ทที่นี้เรา
จักรยานใส่ของจูงพาลูกย่างมาครับ ผม
อืม
เงินบ่มีพอบาทครับ
ตอนนั้นไม่มีเงินเลย
ครับออกมาจาก อุดร โนนสะอาดหนองไห้นะครับออกมานะผมมีเงินเลยครับกับมีแม่ป้าให้มา ร้อยหนึ่ง
อืม
ครับ ติดกระเป๋ามาพอได้ซื้อหยังให้ลูกกินครับ
อืม อืม
คำเลยกับพาลูกนอนนั่นนะครับ
อืมเขาออกมาได้จากมือแล้วครับ
ออกมาได้ เข้าแปรครึ่งเดือนแล้ว
ออกมาเนี่ย เอานอนอยู่ใส่มาไหนครับพักกันไหน
ครับ จูงรถมากับนอนน้ำค้างทางทางศาลาครับ
ครั้งแรก อืม
จุดแรกนอนอยู่หลักสิบแปดครับออกมาจากนู่นจุดสองก็มานอนอยู่หนองวัวซ้อครับ
อืม
นอนน้ำศาลาครับ
ครับ
ข้างทางนะครับ
ครับกินยากันเลยครับ
กินก็ ผู้เพิ่นเห็นเฮาเพิ่นก็เอาเงินเอานี่ให้แหน่ก็พอได้มีเงินก็ผมก็ได้เอาเงินที่เพิ่นให้มาก็ไปซื้อสู่ลูกกินครับ
อืมครับ
พอดีเห็นในเพจที่เขาแชร์กัน ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ ก็นึกสงสาร เพราะว่าเขามีลูกน้อยสองคนใช่ไหมคะ ก็คิดอยากจะช่วยอยู่แต่ยังไม่เห็น ก็พอดีวันนี้มาที่โรงเรียน ก็เลยกลับไปที่ตลาด เพื่อจะไปซื้อปลามาปล่อย ทำบุญวันเกิด ก็เลยไปเจอ พอดีจำเด็กสาวได้ แล้วเห็นจักรยานที่เขาถ่ายใน ใน แชร์กันนะคะ ก็เลย ขับรถ เลยไปแล้วก็เลยกลับมาใหม่ กลับมาแวะมาถาม แล้วเอามาเอาตังค์ให้ บอกว่าเอาตังค่ารถนะ จะกลับบ้านอยู่ไหนเลยเขาบอกว่าอยู่ชัยภูมิ จะกลับบ้านไหมก็เลยเอาตังค่ารถให้
คือคือหนูช่วยในให้พี่เขาได้มีเงินใช้ แต่หนูไม่อยากเปิดรับบริจาคเกี่ยวกับว่าต้องเอาเป็นปัจจัยมาช่วยพี่เขา แต่ถ้าใครอยากจะช่วยพี่เขาเดี๋ยวเราจะอัปเดตบัญชีของพี่เขาโดยตรงลงให้เอง เพราะว่าส่วนตัวแล้วเราไม่ได้เปิดบริจาคไม่ได้เปิดรับบริจาคนะคะจะก็ฝากด้วยว่าเดี๋ยวเราจะอัปเดตเลขบัญชีเลขที่บัญชีของพี่เขาต่างหาก ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ลงในเพจ
ทหารอยู่ชลบุรีเขาสามร้อยเขาโอนมาให้ แล้วก็มีพี่คนหนึ่ง เอ่ออยู่ทางกรุงเทพเขาช่วยมา สามพัน บาท หนูก็จะบริหารจัดการโอนเข้าบัญชีให้กับพี่เขาในวันนี้ให้เรียบร้อยนะคะ